ปีนี้ไม่ค่อยดก มาเด้อผมจะสอยมะคอไปขายนะ20 20
พ่อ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 
เอ้าอะไรล่ะ
โอ้ตายตายตาย
อะไรลูก
เนี่ยมีจดหมายมาส่งมีตาคุดเหมือนหมายศาลเนี่ย
เอ้าหาไง
ส่งมาชื่อพ่อเนี่ย
จดหมาย
เขาเพิ่งมาส่งเมื่อกี้นี่เลย
บอแมน บัก ดำบักลูกเทวดา โอ้ยตกใจหมดเลย ลูกว่าเหมือนหมายศาลท่านผู้ชม <laughs> คือสิมาดูแท้หมายศาลที่ไหนไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นจดหมายจาก ที่ว่าการอำเภอศรีเทพนะครับ ท่านผู้ชม อีตาคุด <laughs> ไม่ใช่ตาช่าง <laughs> ตาคุด ไม่ใช่ตาช่างนะครับนี่นะฮะ โอ้ยเนาะ ผมจะบอกอะไรให้ท่านผู้ชมนะ ตั้งแต่ผมมาอยู่บ้านเนี้ยนะครับมาอยู่อย่างเป็นทางการเลยบ้านผมนี่แหละแต่ตัวผมมาอยู่กรุงเทพนานนะครับ20 กว่าปีนะครับ มาอยู่เป็นกิจจลักษณะนี่ก็คือ 4-5 ปีนะครับ 4-5 ปี ผมไปทำข่าว ตำบล อำเภอเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นงาน มงคลงานขาวดำนะครับเขาประกาศชื่อนายอำเภออยู่นะท่านผู้ชม นะแต่ผม ไม่ได้สังเกตหน้าตานายอำเภอเนื่องจากนะครับ เวลาถ่ายนะครับถ่ายหมดเลยเวลาตัดออกท่านผู้ชมนะครับตัดเสียงออกนะครับ ส่วนมากจะเป็นงานขาวดำจะตัดเสียงออกนะครับเพราะว่ามีเสียง เขาเรียกว่าเพลงที่มีลิขสิทธิ์ ผมเลยไม่รู้ว่าใครคือนายอำเภอศรีเทพท่านผู้ชมหน้าตาเป็นยังไงแต่ในคลิปมีแต่ผมไม่รู้ว่าคนไหนนะครับท่านผู้ชมแล้วคนนี้นะครับ ผมนะครับ มีเรื่อง ร้องทุกข์นะครับท่านผู้ชมผมได้รับความเป็นธรรมนะครับ ผมเนี่ยนะครับ ไปขอความเป็นธรรมนะครับจาก ศูนย์ดำรงธรรมนะครับศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยจะอยู่ตามอำเภอนะครับท่านผู้ชมนะครับไม่รู้ว่ากรุงเทพเนี่ยมีหรือเปล่าศูนย์ดำรงธรรมอยู่ในเขตหรือว่าแยกนะครับแต่ว่าตามภูธรท้องถิ่นต่างๆเนี่ยท่านผู้ชมนะครับอยู่ ตามที่ว่าการอำเภอนะครับส่วนอำเภอศรีเทพเนี่ยนะครับท่านผู้ชมเข้าไปในประตูเดินเข้าไปในอำเภอปุ๊บขวามือห้องแรกนะครับจะเจอศูนย์ดำรงธรรมศูนย์เนี่ยนะครับเขามีไว้ ให้ประชาชนครับร้องทุกข์นะครับคือไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ยร้องทุกข์เขาจะดำเนินการให้นี่ถือว่า ดีมากนะครับท่านผู้ชมนะครับนอกจากเขาจะดำเนินการให้ผมแล้วนะครับท่านผู้ชมเขายังส่งหนังสือว่าเนี่ยเราได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้วหากนะครับ ฝ่ายที่เราไปร้องทุกข์เนี่ยนะครับไม่ปฏิบัติตาม นะครับเขาจะดำเนินคดีนะครับอันนี้เราไปร้องทุกข์คือเราไม่ต้องการให้ ตำรวจหรือว่าฝ่ายปกครองครับไปจับใครนะครับ เราไม่ต้องการแบบนั้นเราเพียงบอกว่านะครับ ให้เขาหยุดนะครับ คือไม่มีการจับกุมนะครับถ้าเขาไม่หยุดนั่นแหละนะครับมีการจับกุมแน่นอนอันนี้นะครับก็เขียนมาบอกนะครับท่านผู้ชมนะนี่ก็คือ บอกวันเวลาไว้ด้วยนะครับก็คือวันที่4ที่ผ่านมานะครับ ถ้าวันที่4นะครับยังไม่มีการหยุด หลังจากนั้น เขาจะดำเนินการนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ผมไม่ได้รับความเป็นธรรมท่านผู้ชมนะครับไม่ใช่หมายศาลหรอก ผมละตื่นเบิดโอ้ยลูกกระไดเนาะ จะเมนเนาะโพดโพบุกโมบุกแตงเนาะ นะ เนี่ยหนังสือนี้ก็จะมีนะครับมีปลัดอำเภอนะครับมีผู้ใหญ่บ้านนะครับปลัดอบตนะครับ เนี่ยนะครับเขา เซ็นไว้นะครับเป็นหลักฐานไว้นะครับหากไม่หยุดนะครับ ยินยอมให้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับนะ ก็บอกทุกท่านด้วยนะครับหากไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับเนาะก็สามารถไปร้องทุกข์ได้นะครับที่ศูนย์ดำรงธรรมนะครับไปแจ้งตำรวจ ความคืบหน้าไม่มีอะไรประมาณนี้นะครับเราก็สามารถนะครับไปที่ศูนย์ดำรงธรรมนะครับอยู่ตามอำเภอท้องถิ่นของท่านนะครับเนาะผมเนี่ยไปทำ เรื่องร้องทุกข์นะครับที่ศูนย์ดำรงธรรมที่อำเภอบัวลายนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็เกือบเดือนแล้วท่านผู้ชมอันนั้นหลายรายนะครับท่านผู้ชมประมาณ 11-12 รายนะครับ ก็ มีความคืบหน้ามาเรื่อยๆนะครับ ท่านนายอำเภอที่อำเภอบัวลายนะครับโทรศัพท์มาหาผมเรื่อยๆว่าถึงขั้นตอนไหนนะครับขั้นตอนไหนแล้ว1 2 3 4นะครับท่านไม่เคยเพิกเฉยนะครับศูนย์ดำรงธรรมนี่ ต้องยอมรับว่าเป็นศูนย์ที่นะครับดูแลประชาชนจริงๆนะครับเนาะต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับเนาะท่านนายอำเภอนะครับนะท่านก็ยังส่งจดหมายมานะครับให้เรารู้ว่าท่านดำเนินการแล้วนะครับเนาะก็ขอขอบพระคุณมากมายนะครับเนาะนายอำเภอนี่ผมไม่แน่ใจนะครับว่า เขามีการเลือกตั้งเป็นนายอำเภอหรือเปล่าเพราะว่า ผมไม่เคยเห็นแต่เลือกสสผู้ใหญ่บ้านอบต นะครับ เลือกนายอำเภอมีหรือเปล่านะครับเนาะหากท่านใดรู้เรื่องนี้นะครับเนาะก็สามารถเขียนคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะครับเนาะเพราะว่าเราไม่รู้จริงๆนะครับเนาะถ้ามีการเลือก นายอำเภอนะครับ สมมุติว่านายอำเภอเนี่ยนะครับอยู่ในวาระ4ปี หรือเท่าไหร่ผมไม่รู้นะครับหรือว่า60ปีถ้า4ปีนะครับ ผมขอบอกเลยนายอำเภอยุคปัจจุบันเนี่ยจวดใช้ได้นะครับใช้ได้ดีจริงๆนะครับอันนี้ขอบอกนะครับเนาะก็ทำผลงานให้ลูกบ้านเห็นนะครับได้ประชาชนที่ท่านปกครองอยู่ได้เห็นเราก็ ดีใจนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นนะครับ ผู้ใหญ่บ้าน อบตนะครับท่านปลัดอบตนายกอบตนะครับ หรืออบตนะครับเนาะถ้าทำผลงานให้เห็นนะครับลูกบ้านเห็นนะครับบอกตรงว่านะครับสมัยไหนนะครับท่านไป เป็น ลงสมัครก็มีคนเลือกนะครับจริงๆนะครับทุกวันนี้นะครับไม่มีหรอกที่จะมาวัดกันด้วยเงินนะท่านผู้ชมนะครับส่วนตัวผมนะส่วนอื่นผมไม่รู้นะครับแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมบอกเลยนะครับ ผมได้พูดออกคลิปได้ประกาศแล้วนะครับว่าบ้านผมเนี่ยไม่รับใครจะส่งสมัครอะไรก็ตามแต่คุณไป สมมุติว่าคุณจะไปแจกเงินที่อื่นนะครับไปเลยนะครับแต่บ้านผมไม่รับนะครับบ้านผมนะครับ จะเอาผลงานคือเราต้องการผลงาน ให้เขามีผลงานนะครับช่วยเหลือชาวบ้านนะครับอย่างเงี้ยดีนะครับเนาะก็อย่างที่หลายๆคนเห็นนะครับเนาะการเลือกสสอะไรเนี่ยนะครับเนาะตอนที่เขามาหาเสียงจะได้นั่นจะได้นี่จะได้นู่นจะได้นี่ใช่ไหมเคยมีคนบ่นนะพอเวลาเป็นเขาจริงๆจักหายไปใส่ คำพูดของเขาหล่นหายตรงไหนก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าเนี่ยที่ผมนะครับมาเจอตรงนี้ท่านผู้ชมตอนแรกก็ตกใจเหมือนกัน <laughs> คิดว่าหมายศาลแต่นะครับ เป็นผลดีนะครับกับผมแล้วก็ผมก็ได้ เผยแพร่นะครับเรื่องราวนี้นะครับให้หลายๆคนบางคนนะครับ มีเรื่องร้อนทุกข์ ทุกข์ใจมากนะครับไม่รู้จะไปพูดกับใครนะครับไม่รู้จะไปหาใครถ้าเห็นคลิปผมแล้วนะครับท่านไม่ต้องไปนั่นเลยนะครับท่านตรงไปเลยนะครับที่ว่าการอำเภอนะครับศูนย์ดำรงธรรมนะครับไปที่ศูนย์ดำรงธรรมนะครับเนาะนะ ก็มีหลายคนนะครับที่ไม่กล้าพูดนะครับแต่เรานะครับไม่รู้จะ กลัวไปทำไมนะครับในเรื่องที่เราอยากให้ประชาชนรู้เราก็ต้องบอกประชาชนให้รับรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเนาะ ก็คือซื้อไม่ได้ขายดอกท่านผู้ชมเนาะว่าจะเก็บตะขอขายท่านผู้ชมนะเดี๋ยว ต้องเอาจดหมายนี้ไปเก็บไปก่อนนะครับท่านผู้ชมโอ้ยดีใจมากมายนะครับท่านผู้ชมนะครับเนาะก็ขอให้ ทุกอำเภอเป็นแบบนี้นะครับเด้อดูแลลูกบ้านของท่านนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ โอ้จวดขนาดท่านผู้ชมเดี๋ยวต้องขอตัวนะครับเอานี้ไป เล่าให้ครอบครัวนะครับให้แม่ผมฟังนะครับเพราะว่า ได้รับจดหมายแบบนี้ดีใจท่านผู้ชมนะครับเนาะแต่เป็นหมายศาลผมโยนทิ้งนะมือผมอ่อน <laughs> อันนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวเป็นข่าวที่เกิดขึ้นสำหรับวันนี้นะครับหากท่านผู้ชมชมแล้วมีความเห็นอย่างไรนะครับเหมือนเดิมนะครับเนาะก็ขออนุญาต โอ้ยเก็บไม่สาวก่อน ยังไม่เอาแล้ววันหลังนะครับท่านใดสนใจตะขอนะครับมีอยู่นะครับท่านผู้ชมปีนี้ไม่ดกมากแต่พอได้กินอยู่นะครับเนาะก็ไม่เอาเยอะท่านผู้ชมนะครับ โลละ20 บาท นะครับท่านผู้ชม โอเปอร์แมน อันครึ่งโล20 บาทโลละ20 บาทมันโผดไปโผด <laughs> เอาโลละ40กันแล้วกันท่านผู้ชมนะ40นะ หมดแล้วหมดเลยนะครับถ้ามาจองไม่ทันก็ไม่ทันนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้นะครับเก็บใหม่ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยว วันพรุ่งนี้ผมจะมาสอยใหม่